เย็นตาโฟต้มยำเส้นใหญ่เย็นตาโฟต้มยำที่เราสั่งมา แซ่บ ไม่ต้องปรุง อิ่มแล้ว เดี๋ยวจะพาไปกินขนม นี่นี่นี่ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ นี่นะ ตามมาได้นะเนี่ยเป็นไส้เดียวกันแหละ หอม อร่อย ไปร้านอยู่สี่แยกทางรถไฟสูงเนิน เฮ้ยดี บรรยากาศดีอ่ะ นี่ถ้าเป็นทุ่งนานะจะสวยมาก สวัสดีวันนี้เราจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านที่อยู่ข้างๆร้านประจำของเรานี่แหละ อยู่ในสูงเนิน เดี๋ยวจะไปเจอกันที่ร้านเลย เนี่ยอันเนี้ยเป็นร้านประจำของเราใช่ไหมแล้วถ้าตรงไปอ่ะ ตรงไปนี่ผ่านวัดตรงนี้ไป ผ่านวัดใหญ่ไป ตรงนี้ร้านจะอยู่ตรงนี้ เอ้ยร้านนี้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  นี่ ร้านนี้ร้านนี้ เดี๋ยวไปหาที่จอดรถก่อน มีก๋วยเตี๋ยวหมูเนื้อน้ำตก ต้มยำ วันนี้จะสั่ง ต้มยำน้ำข้น เราจะเฮ้ยหรือจะกินเย็นตาโฟดี เอาอะไรดีเอาเย็นตาโฟดีกว่าเย็นตาโฟเฮ้ยไม่เอา เฮ้ยเอาเย็นตาโฟ เย็นตาโฟต้มยำ เดี๋ยวสั่งก่อนนะ น่ากินไหมล่ะ เป็นเส้นใหญ่เย็นตาโฟ เย็นตาโฟต้มยำเส้นใหญ่เย็นตาโฟต้มยำที่เราสั่งมา เดี๋ยวจะลองชิมน้ำซุปดู แซ่บ ไม่ต้องปรุง อร่อย จะมีเลือด เส้น หมูอร่อย แล้วก็จะมีเนี่ย อะไรนะ เห็ดหูหนูขาว มีเกี๊ยว มี อุ๊ยอร่อยอ่ะ เดี๋ยวขอคนก่อนเมื่อกี้ ชิมแบบไม่คนยังอร่อยเลย ไม่ปรุงอะไรเลย อร่อยมาก หมู อืม อืม อิ่มแล้ว ลมแรง เดี๋ยวจะพาไปกินขนม ร้านขนมจะอยู่ตรง อะไรวะ สี่แยกทางรถไฟ จะเป็นรถเข็นอะ ผ่านมาเมื่อกี้เป็นแบบสาคู แล้วก็ขนมข้าวเกรียบปากหม้ออะน่ากินมาก โอ้ ฝุ่น ช่วงนี้แบบ รถบรรทุกวิ่งเยอะนะ มันเป็นตรงทางรถไฟของสูงเนินอะ แล้วเขาก็กำลังสร้างรถไฟความเร็วสูงกัน ฝุ่นเยอะ นี่นี่นี่ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ นี่นะ ตามมาได้นะเนี่ย อยู่ตรง แยก นี่ แยกสูงเนิน เดี๋ยวเราจะไปกินกาแฟร้านนู้นเราจะไปทางนี้อู้รถบรรทุกวิ่งเยอะ เราจะข้ามทางรถไฟไปก็จะเป็นร้านกาแฟอยู่ตรงนู้น บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านกาแฟ นี่ ข้ามทางรถไฟมาแหละ งงนิดนึง เฮ้ยป๋าเขาให้ไปทางไหนวะ
นี่ไง โอ้ขวานู่นน่ะ
มันจะมีแยกตรงป้ายแดงๆอ่ะ ขวามืออ่ะ ปึ๊บ เนี่ยข้างหน้าป้ายขาวๆอ่ะ
จอด
ถึงแล้ววิร้านน่ารักเนาะ เออ ถึงแล้วถึงแล้ว นี่ไงป้ายเขา นี่ทางขึ้นไปสวยมาก เอ้ยน่ารักอ่ะ เห็นไหม เฮ้ย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู บรรยากาศดีมากทุกคน เป็นคาเฟ่ที่แบบอยู่ริม นา อุ้ยดูวิวดิ เฮ้ยดี บรรยากาศดีอ่ะ นี่ถ้าเป็นทุ่งนานะจะสวยมาก แต่ตอนนี้ก็เกี่ยวข้าว ถ่ายไปแล้วเนี่ย ดูดิบรรยากาศ
อะไร เออโหมันไม่น้อยมันน้อย
ต้นอันนี้สวยอ่ะ
อืม ร่มดีเนาะ จะดูเหมือนใบน้อยแต่จริงๆร่มเลยเนี่ย
อยากมีที่แบบ ป๋าถ่ายดิ ราดเลย นี่น่ากินเบ้า เมนูที่ น่าจะอ้วนแหละ ไม่เป็นไร 1 วัน ชิม อร่อย เราสั่งเมกาโน่ร้อนมา ถึงบ้านแล้วทุกคน เดี๋ยวเรามา ชิมอะไรนะ สาคูกับข้าวเกรียบปากหม้อกัน นี่แหละ สาคู ข้าวเกรียบปากหม้อแล้วนี่ก็คือผักที่เขาให้มาให้ผักอะไรมาบ้าง ให้ผักมาเยอะอยู่เนาะ เดี๋ยวชิมเขาให้ช้อนมาอย่างดี เดี๋ยวขอแกะก่อนแล้วกัน <laughs> ให้ส้อมมาให้ช้อนมา แกะแตกไปแล้วเนี่ย เริ่มจากนี่ก่อนเลย สาคู เอาสีม่วงตรงกลางเลย นี่ อร่อย นี่กับอะไร ผักชี แบบ อร่อย ค่ะ นี่กับพริก นี่ ข้าวเกรียบปากหม้อเป็นไส้เดียวกันเนาะเรียกว่าอะไรนะ ไส้ข้างในมันอะ เป็นไส้เดียวกันแหละคาดว่า อืมเด็ด หอม อร่อย ไปร้านอยู่สี่แยก ทางรถไฟสูงเนิน อืม อืม แป้งแบบอร่อย อร่อยเลยอ่ะ กระเทียมเจียวนิดนึง ได้
สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ